เรามาทวนกันนิดนึงนะ ครอบครัวเราเนี่ยไม่เคยเจอกับพ่อแม่เธอมาก่อน ต่อไปนี้เราห้ามเรียกชื่อจริง โอเคไหม
ได้เลยเจ๊ แม่
โห มีแต่ของโปรดพ่อทั้งนั้นเลย ก้อนลูกรัก
คัด
โอ้ยมีแต่ของโปรดพ่อทั้งนั้นเลย ก้อนลูกรัก
เอาลูกรักของแม่ Oh my son my love my darling it's just for you my heart
พี่ก้อนยังไม่ลืมน้องใช่ไหมคะ บาร์บีก้อยน้องรักของพี่ก้อนไงคะ
น้องลูกจ้าน้องสาวน้องชายเราไง
รู้แหละว่าหลอกแต่เต็มใจ Analog Squad ทีมรักนักหลอกและ BarBQPlaza ชวนทุกคนมาเป็นครอบครัวหลอกๆให้ก่อน สมาชิกทุกคนอัปเกรดเป็นระดับ Family พร้อมรับส่วนลดสูงสุดทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ สิบสอง ธันวาคมนี้ และชวนทุกคนย้อนเวลาสู่ยุค เก้าสิบ กับเมนูดั้งเดิมในชุดครอบครัวอนาล็อกที่บาร์บีคิวพาหลอกเอ้ยพาซ่า